วันนี้ทำพาสต้าผัดผักรวมใส่หมูจ้าพี่น้อง เฮากะเจียวกระเทียมก่อนจ้า เจียวกระเทียมให้มันหอมๆ แล้วก็เอาหมูลงไปผัด ผัดหมูให้มันสุกจ้าพี่น้อง คลุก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  <laughs> ผัดหมูให้มันสุก มื้อนี้ก็กินง่ายๆจ้า เฮ็ดได้เบิดซุอย่างล่ะจ้าพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน บ่ว่าสิเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่ง เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ แซ่บบ่แซ่บเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องนั้น บ่มีผู้ใดอั่นเฮ็ดแนวกินแซ่บมาตั้งแต่เกิดดอกเนาะพี่น้อง ลองผิดลองถูกกัน พอผัดหมูอั่นสุกแล้วเราก็เอาผักลง แล้วก็ปรุงรส ใส่ซอสใส่ผงนัวลงไป แล้วก็คลุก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 ให้เข้ากัน เติมน้ำนิดหน่อย ฝาหม้อปิดไว้ แล้วก็ค้างน้ำให้หม้อเดือด แล้วเราก็สิเอาอั่นอันนั้นไปลวกเด้อบัดนี้ พาสต้า อืม ประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาที แล้วแต่ว่าเรามักอ่อนมักนิ่มมักแข็งส่ำใดจ้า แล้วเราก็คลุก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 ให้ผักมันสุกนิ่ม โอ้ย ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นจ้า ตื่นขึ้นมาแต่เช้าๆ อากาศเย็นมาก ช่วงนี้ก็กินทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารกินจืดๆจางๆล่ะ แต่ว่านี่ของอังกอร์เดะนี่ อังกอร์ใส่ซอสมะเขือเทศ เพราะว่าพ่อใหญ่เลาบ่มัก เลาว่ามันหวานว่าซั้น แต่ว่าอังกอร์ว่าอังกอร์มักรสเปรี้ยวๆนิดนึง อังกอร์ก็เลยใส่ซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้วบัดนี้เราก็รอ รอเส้น รอเส้นให้มันสุก เส้นพาสต้าให้มันสุก แต่อังกอร์มักนิ่มๆอ่อนๆ ก็ทิ้งไว้ไปอีกจักหน่อย อันนี้ก็ประมาณนี้ สุกแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า พาสต้าผัดผักรวมมิตรใส่หมูสับ แซ่บๆจ้า มาเด้อจ้า กินด้วยกัน โอ้ย เป็นหวัดตันดังเลยพี่น้อง <laughs> ตื่นแต่เช้าซุมื้อ อืม ตื่นแต่เช้าทุกวัน ทำงานก็สำบายสบายละจ้า ชิวๆ กินแล้วก็นอน ทำงานบ้าน